ไหนน้องคนไหน
ต่างกันที่
ไม่ใช่คนนี้ เออ ลูกค้าเก่าปะ
อืม ก็ที่ชอบซื้อเยอะ
ติดไหมหรอ
ๆชอบซื้อเยอะๆไง
น้องจัดเต็มแล้วน้อง ตัดเลย เฮ้ยมุก มาดูดิทำไมมีหิมะตกอ่ะ
เอา กดเข้าแอปป่ะเนี่ย
ไหนอะไรตัดต่อเลย อ้าว
อ้าว
แป๊บหนึ่งพี่มันกลายเป็นสีอะไรเนี่ยอุ้ย
ไม่เธออาจจะเข้าวันนี้เปล่า
ทำยังไงอ่ะ อ๋อหน้ากากพิศวง
นี่ไง อืม
<laughs> ตัดเลย กดผิดคุณพี่ ไปกดหิมะตกเฉยเลยเตรียมไงเตรียมหนาว มาจ้า ลูกค้าจ๋า 3,500 บาทสเวตเตอร์ฮูดป้ายกระทิงจ้า มาไม่เยอะนะคุณพี่ได้มา30 ลูกเองใครจะ F รีบ F นะคะ 3,500 บาทราคาเดิม ดูดิ 3,500 จ้า 3,500 ใครรับรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายปลายทางนะคะ
แชมป์แชมป์
อุ๊ย
อุ้ยสวยว่ะดูดิ
อายเกิบ
สวยไปข้างนึงแล้วเว้ย
เฮ้ยเอามาไลฟ์ขายปะล่ะเผื่อมีคนจะซื้อขายเท่าไหร่
ว้า
ส่งให้เขายังไงเขาอยู่ต่างจังหวัด
H&M
ไม่รู้ดิ
สีส้มปี๊ด
สีส้มสีส้ม ลูกค้าใส่ได้ทั้งชายหญิงเลยนะคะ
รีบขายเร็วพี่
อุ้ย เฮ้ยน่ารักจังเลย
หนาวแล้ว อุ้ยของแท้นะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ดูนี่ เร็ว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 ลูนี่ตูนไง
พี่กริบเลยตัวนี้
เนี่ยโอ้โหใหม่กิ๊บ
3,500 พอ 3,500 มึงเอาทะลุกล้องเข้าไปเลย
สกรีนไม่มีแตก <laughs> โอ้สกรีนไม่แตกเลย
ไม่แตกพี่ไม่เหมือนตูดเรานะ
<laughs> ตูดแตก โอ้อันนี้สวยมาก
โอ้ยมุก
ปักนั้นน่ะ
รับและรับแล้วน่ะใครรับมาน่ะ
เจี๊ยบพี่เจี๊ยบลูกค้าเก่า
พี่เจี๊ยบ
ขอยืมกีบหมูหน่อยดิ
<laughs> โอ้โหแก๊ป
พี่ เจี๊ยบสุดยอด
ไวจัดไวจัด เฮ้ย
รับลูนี่ตูน
<laughs> โอ้ยดูดิ
รับ พี่เจี๊ยบรับก่อนนะคะลูกค้าจ๋าหุยตัวนี้คุ้นๆเนาะหน้าตามันคุ้นๆวะ
น่ารักมากเลยน้อง เออ หน้าเหมือนเฮ้ย
อะไรอะ
น่ารักว่ะ
รับไม่ทันละจ้าพี่ปาลินทักไปหาพี่เจี๊ยบเลยเขาจะขายเท่าไหร่รู้ที่ตูน พี่อาทิตยาจ๋ารับกระสอบใหม่ได้เลยจ้าได้มา30ลูกนะรอบนี้ใครจะซื้อรีบ้ซื้อ
โอ ย
มุกแก๊ปชัวร์เอาไม่ใช่อะไรเงี้ย
คือลูกค้าขอเหมาหมดนี่ไม่ได้ให้นะลูกค้าเอาไว้ให้ลูกค้าหน้าโกดังนะเนี่ย
ให้ลูกค้าปีกค่ะไม่ขายเหมาด้วยพี่โหโคตรเรื่องมากเลยโกดังเนี้ย
เออ โคตรเล่นตัว
อุ้ยสวย
ไม่เพราะว่าไม่งั้นลูกค้าไม่มีของขายแล้วแชมเปี้ยนไงเธอ
ใช่พอถ้า เอามองไม่เห็นหน้าโหแยกออกมาแยกออกมา
อืม
แยกออกมาให้ฉันหน่อยสิโยนไปเลย ฉันว่าตัวนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
คือมีลูกค้าขอหมดเลยคือมีกี่ลูกเอาหมดขอเหมาหมดทั้งโกดังเลยที่เป็นสเวตเตอร์ฮูด
Forever จ้ะ
ไม่ขายคิดดูโคตรหยิ่งเลย
อย่างที่เราบอกอะพี่ว่าปีนี้งานหายากนะคะงานสวยๆหายากค่ะอันนี้พูดเรื่องจริงนะพี่ใครที่ไม่เป็นแบบ โกดังใหญ่ๆที่ต้องหาของมาขายให้ลูกค้าเขาจะไม่เข้าใจนะคะเพราะเรามีลูกค้าทุกปีที่เหมือนเขาฝากความหวังไว้กับเราอะว่าเขาแบบ
อืม
อยากจะได้ของสวยๆไปขาย ไปทำกำไรเนาะโอ้โห
just do it just do it
โอ้โห
เปิดนกแก้วไหมนกแก้วไม่ได้เปิดค่ะนกแก้วนกแก้วอ่ะ
หมดมาพรุ่งนี้
ใช่คือนกแก้วตอนเนี้ย ไม่พอส่งลูกค้าแล้ว ที่โกดังนะ
เฮ้ย
พี่อ้วนนะ
แล้วของพี่อ้วนอะ
ก็10 ลูกอ่ะ
อยู่นี่เหรอ
อืม
ขายไปก่อนพี่อ้วนเอาวันที่24ไลน์บอกไม่มีคนเก็บของให้ ลูกค้าคือโอนเงินทิ้งไว้อะเนี่ยเป็นครึ่งเป็นเดือนแล้วมั้งนี่
อืม
อันเดอร์ค่ะโอ้สวยจังเลย
ใครที่จะเอานกแก้วคือสั่งได้เลย CK เพราะว่ามันเนี่ยลูกค้าอย่างที่บอกว่า มันไม่พออ่ะ
คือมันถึงหน้ามันแล้วอ่ะพี่หน้าที่แบบแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น
อืม
เรื่องสเวตเตอร์ไม่ใช่เรื่องอะไรนะ
แชมป์ป่ะวะ
สวยมากเลยอ่ะดูดีงานสะอาดมากใช่แชมป์ปะ
ไม่ใช่
ผ้าดีเหมือนแชมเปี้ยนเลยลูกค้า
อืม
ราคา 3,500 บาทนะคะใครจะสั่งสั่งได้เลย
รีบได้รีบนะ
ชายหญิงรวมกันใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ ซิปสวมรวมกันจ้ะพี่จ๋า
ใครจะเอานกแก้วก็แจ้งนกแก้วใครเอากระทิงแจ้งกระทิงไป
เฮ้ย เมื่อกี้ก่อนขึ้นรถ รับมาลูกนึงคีย์ยอดลงมาไปยังวะ
เอา
ถามเขาว่าป้ายอะไรอะเขาตอบมายัง
ไม่มีนะ
ไม่มีหรอ ค่อยไปดู
เนี่ยถ้าให้เจ้าเหมาหมดนะลูกค้าไม่มีเหลือให้ลูกค้าคนอื่นแล้วนะ
ไม่มีของขายเนาะ ลูกค้าเล็กๆไม่มีของขายนะคะบางทีอ่ะ
อืม
เขาเงินไม่เยอะอะพี่ถ้าเราให้เจ้าเหมาคนที่มีเงินหมดเขาก็จะไม่มีของขายนะคะ
ใช่เราไม่อยากทำแบบนั้นนะคะ
บางทีเขาก็เอาไปจุนเจือครอบครัวเนาะ
อืม
อุ้ย พูดแบบเป็นแบบ
ซาร่า
คนดีเนาะ
ใครไม่เชื่อทักแชทมาเดี๋ยวเอาให้ดู
ราคาเท่าไหร่ 3,500 จ้าพี่ขึ้นหัวไลฟ์ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้ดูเลย
3,500 บาทนะจ๊ะ
ใครหาว่าสตรอเบอรี่ทักแชทมาเดี๋ยว เอาแชทให้ดูเลยแชมเปี้ยน
ไม่เป็นไรเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
โอ้ทักมาทุกวันขอเหมาทั้งหมดขอหมดขอหมด ถ้าขายเหมาหมดนะไม่เหลือแล
ไม่เห้ลือเลยพี่รัสเซลค่ะ
ว
อ้าวพี่เมฆ <laughs> พี่เมฆขยับโต๊ะให้
พี่เจโทรศัพท์ไม่ดีปะ
โทรศัพท์ไม่ดี อุ้ยน่ารัก
ใครจะเอารีบสั่งมานะจ๊ะ
พี่รีบสั่งเลยราคาดีนะคะ 3,500 ราคาดีนะจ๊ะ
อุ้ย
อะไรอะอะไรอะ
เห็นยังเห็นยังนั่นน่ะเห็นหรือยัง
เออ
ไอ้แดงๆนั่นน่ะโอ้โห
ควาย กระทิง
โอ้ย ยอมว่ะ เป็น NBA
อะไรเองไปเลือกมาจากไหนวะเนี่ย
ยอมว่ะ ลูกค้าสีโคตรสด
โอ้โห
เนี่ย
ทำไมหน้าเหมือนเธอเลยอะมุก
นี่เธอเหมือนฉันเยอะเหลือเกินนะ
อ๋อ
ฉันเป็นหลายอย่างอะนี่
เป็นทุกอย่างไง เป็นทุก
ฉันเป็นยาย่าไม่ได้เหรอ
อย่างให้เธอแล้วอุ้ยเฮ้ย
ฉันเป็นยาย่าไม่ได้เหรอ
กูร้องเพลงยังผิดคีย์อ่ะ
ไอเลย สุดยอด
พี่เอ้ยแค่ฮึมก็ผิด
ปังปังใช่พี่เจี๊ยบปังมากค่ะ
H&M จ้าใส่แล้วขาวมากนะพี่
อุ้ยสีนี้สวยจังอ่ะ โอ้สีเหลืองอ่ะสีเหลือง เหลืองอะไรวะมัสตาร์ดเหรอ
มาสัตว์ สมองกับคนร้ายๆอย่างเรา
มัสตาร์ด
ร้ายร้ายร้ายถึงร้ายก็รักนะ
จริงพี่ใครจะซื้อรีบซื้ออู้สีชมพูแล้วข้างในเป็นบุนะจ๊ะ
โอ้โหฉันเจอแก๊ปจ้า แก๊ป
ลูกค้าจะซื้อป้ายอะไรก็ซื้อได้เลยตอนนี้มีพร้อมส่ง
H&M พรุ่งนี้ลงให้อีกนะคะพี่ใคร ติดตามโกดังเรารวย
ซื้อของกับเรารวยอย่างเดียวแก๊ป
รวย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  เอาให้เก็บเงินไม่ทันเลยพี่เอาให้รวยให้เข็ดเลย เอาให้รวยให้ตายไปข้างเลย
ขายลูกค้าเหมาไปเกือบพันลูกแล้ว
เยอะมากเลยพี่อะขายเหมาอะ
แชมเปี้ยน
หลายเจ้าเนี่ยวันนี้ก็เอาอีกแล้วเนี่ย
เหมาไปแล้วไง
ส่งติ๊กเกอร์ใหม่แล้วที่ฉันบอกอะ อยากได้นกแก้
อยากได้ หมดเลย
วไม่มีอ่ะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะคุณพี่
เนี่ย คือถ้าเราขายเหมาอะลูกค้ามันก็จะไม่มีของให้ลูกค้า
เล็กๆ
ท่านอื่นเลยนะ เพราะว่ามันจะหมดซีซั่นมันแล้วอะเนาะมันไม่ได้เข้าเพิ่มแล้วใช่ไหม
ถ้าซื้อปรี ใช่ บางคนยังไม่ได้ ขายเลยอ่ะ มันก็มีเข้าเพิ่มปีหน้าไง
ปีหน้าโอ้โห
แต่ตู้มาน้อยๆแล้วพี่ช่วงนี้
อืม
อุ้ย
ของเหลือไม่กี่ร้อยแล้วนะ
อะไรอย่างเนี้ย
200-300 ลูกเองมั้ง
เอาฉันนึกว่ากันน่ะรถ เหลือไม่เยอะ
แต่ก็เหมือนกันในรถนะแต่ว่าอาจจะเป็นแฟชั่นหรือเปล่า
ก็เหมือนแต่ไม่ใช่เป็นขอบ เป็นขอบวัยรุ่น
อ๋อ
เนี่ยเด็กๆวัยรุ่นชอบ น้องๆบางคนเปิดโรงเรียนแล้วพี่เขาก็จะชอบนะคะ ใส่สเวตเตอร์มันเป็นงานที่แบบ ต้นทุนไม่แพงผู้ปกครองก็สามารถที่จะซื้อให้
ว้าว
ลูกเล็กเด็กแดงใส่ได้เนาะ
สีกะปิ
นี่แขนกุดมันก็ติดๆโอ๊ย
ไนกี้เธอ
เนี่ยฉันจะมองอะไรไม่เห็นเลยไนกี้ค่ะ ลูกนี้มีคนรับแล้วจ้า มีกระสอบใหม่นะคะ ป้ายเดียวกันป้ายกระทิงเลยจ้า ใครจะเอากระสอบใหม่ทักแชทได้เลยนะคะ
รีบสั่งนะลูกค้าเหลือไม่เยอะนะจะหาว่าไม่บอกกล่าวกันเด้อ
อุ้ยแต่สีนี้สวยจัง ไม่ใช่แบรนด์เหรอ
ฮะ
สีนี้สวย โอ้โห ดูสีดิ เอาไปซักรีดนิดเดียวนะคะ งาน ใช้ได้เลยพี่จ๋า งานใช้ได้ป่ะอ้วน
ใช้ได้เลยใช้ดีมากเลยอ่ะ
หรอ
งานดีมากเลยนะ
จัดว่าเด็ดเนาะ
รักตายเลยแบบเนี้ยรักตายเลย
โอ้โห รักลูกค้าเลย <laughs>
<laughs> รักตายเลย ไม่ออกจากบ้านเลย
ไม่ต้องทำงานเงี้ยเหรอ อยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวหาย
ไม่ออกจากบ้านเลย นอนเลยนอนไปเลี้ยงเอง
อุ้ย สายเปย์ บางคนก็เรียกพี่คะ
<laughs>
พี่ขา
คนละร้อย
<laughs> บางคนก็เรียก โอ้โห แชมเปี้ยน เสื้อลายสกอตยังไม่มาเลยคุณพี่หมด มาปุ๊บหมดปั๊บ ยังงงมาตอนไหนวะมา
อะไรสักก้อน <laughs> หมดแล้วเหรอวะ
ยังไม่ทันจะขายเลยหมดเลย ยังไม่มีใครรู้เลย เฮ้ย
โอ้รีวายเหรอ
สวยจังเลยอะ
ไปคุณพี่ปังไม่ไหว รีวายนะนี่
บะเฮิมบะเฮิม
เห็นเปล่ารีวายนี่ original เลยนะโลโก้อะ
ออริจิออริจิ ออริจิจ้ะ เอามา อุ้ย ลูกนี้สวยจ้ะ มีแต่แบรนด์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ตัวเล็กๆออกกัน นี่อะไรเนี่ย อ่ะ อ้วน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย มาลายหอยแม่ก่อนลูก
ไม่พอนะ
ลายพ่อไม่สั่งสอนเลยเหรอวะ อะไร
ไม่พอไงเธอ
อ๋อ มีอะไรโอ้ลูนี่ตูน ลูนี่ตูนลูนี่ตูน เอามาช่วยกันวางอะไรพับวางข้างบนเลย ลูกค้าเราให้ดูแบบเรียวๆถ้าเรามีเวลาเราจะให้ดูแบบนี้นะคะแต่แบบวันไหนฝนตกหรือว่าเราต้องรีบรีวิวเราก็จะแบบไม่ได้ให้ดูเนาะ แล้วเรามีเวลาเพราะว่าคลิปสุดท้ายแล้วนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะวันนี้เราเคลียร์ของกันช้าเถอะขึ้นไปนิดนึงได้ปะ
ปิดโลโก้ฉันแล้วเนี่ยเธอ
เถิบกระเถิบขึ้นไปนิดนึง พรุ่งนี้ลงของนะคะพี่จ๋าอย่าลืมมาช่วยกันซื้อนะ <laughs> อ้อนนิดนึงอ้อนนิดนึง เผื่อลูกค้าแบบ
เห็นมั้ง
พี่ๆเห็นใจนะคะผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา
ช่วยซื้อหน่อยคุณพี่
มาช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนหน่อยค่ะ โกดังเล็กๆของเรานะคะ
จะได้มีเงินซื้อของมาเพิ่มไงพี่
ใช่ ซื้อนะคะ
<laughs>
ไม่ได้กู้ใครมา
โอ้ย พี่เขาไม่ได้ให้ติดนะเนี่ยเขาให้ซื้อต้องจ่ายเงินเขานะเนี่ย
เครดิตไม่ดีเอาไปให้ติดจ้า เกี่ยวปะวะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าแบบ เอามาขายก่อนผ่อนทีหลังอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
เฮ้ยมุกก็พูดทีเขินเลยอะ
ซื้อเด้อ ซื้อของ
พูดทีเขินอะ เขินเลยอะเขาจะคิดว่าเราเครดิตไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ติดเนี่ย
ที่ขอ
ซื้อเงินสดดีกว่าพี่สบายใจนะคะ
ไม่หรอกเห็นบางคนพูดไงบอกว่าแบบ เอามาขายก่อนผ่อนทีหลังอะไรอย่างงี้
เอ้ยยา
ทำไมเราไม่มีแบบนั้นบ้างวะ
ไม่เรามันคนรวยไงมึงเราต้อง
ขอเอามาขายก่อนสัก 3-4 เดือนหน่อย
โห ว่าน่าจะมีคนเลิกคบกับเราไปแล้วล่ะ
แล้วค่อยจ่ายทีหลัง
เราอะเป็นคนที่ รวยมากไง
<laughs> ไม่มีเงินไปจ่ายเอาแล้วนี่
เราก็ต้องจ่ายเงินสดนะคะลูกค้า เอ้ย
ไม่หรอกเนี่ยบางคนลูกค้าแบบ
ลูกค้าไม่รู้ใช่ไหม
ไม่เข้าใจไงคิดว่า
โอ้ย เฮ้ยทำไม อุ้ย ลูกค้าไม่ไปไหนกันเลยลูกค้าแบบหนาแน่นเหนียวแน่นมากเลยอะ อันบนทำไมมองไม่เห็นเลย under under under
เห็นไม่หมดหรอก
ไม่หมดไม่หมด
หาให้ก็อยากให้เห็นเฉยๆ ไป
เอา กระเด็นเลย โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แชมเปี้ยนเฟอร์
นี่แหละ ไนกี้ไนกี้
อืม
โอ้โหย
ไม่รู้เห็นหมดหรือเปล่าวะ
โอ้โหยสวัสดีค่ะ พี่ เหนื่อยแล้ววันนี้ แบรนด์เยอะเกิน อันนี้รีวิว1กระสอบนะคะ ใครสนใจอยากเอาไปลุ้นเองมันๆแบบนี้นะคะแคปหน้าจอทักแชทได้เลยป้ายกระทิงนะคะวันนี้ พี่แคปหน้าจอเลยค่ะ 3,500 บาทนะคะขอบคุณค่ะสั่งได้เลยนะพี่ของเหลือน้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ